แน่บ่นอนเพิ่นน่ะ เอาผ้ายางมาปกเนาะเพื่อบ่ให้ฝนตกใส่เนาะ แน่พี่น้องผ้ายางได้นี่นะนี่ อู้โถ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  โอ้นี่พี่น้องเนาะ น้ำกินเพิ่นใส่เต้านี่เนาะแล้วก็มีบางไม้ นี่ สบายดีพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มาพบพ่อกับอีกครอบครัวหนึ่งที่เห็นว่าครอบครัวใดหรือบ่อันนี้ก็ คือสิบ่แม่นครอบครัวเนาะเพราะว่าเพิ่นอาศัยอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ประชาชนเขตนี้ก็แนะนำให้เฮามาเพราะว่าสะดุทางเพิ่นทางแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นนั้นอยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีเต้าว่าซั่นเนาะเฮาก็จะได้เข้าไปถามรายละเอียดความเป็นจริงเบิ่งว่า อ่าความเป็นจริงอะมันเป็นจังใดเนาะก็ ไปฮู้จักพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็น เฮือนของผู้เฒ่าเนาะที่ว่าอยู่ผู้เดียวนะก็โอ้โถโถ มันก็ผุพังพอสมควรเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะตามที่เบิ่งนะนี่ อ่าตัวนี้จะเป็นตุบที่ว่าเขาก็เอามากันสาดกันฝนนะนะ มันก็เนี่ยมัน มันโดกเมื่อแล้วพี่น้องเนาะมันโดกเมื่อแล้วก็มันตกมาเมื่อแล้วเนาะ จนว่าบ่มีอะนะ ไม่ฝาข้างอยู่จักแผ่นเลยเนาะ ตามมาเบิ่งนี่นะ ราศีหน้าก็คือ อ่ามันมันโยดลงมาเนาะคล้ายๆกับว่าสิตกกันนะ ก็ถือว่าเก่าแก่พอสมควรนั่นแหละตามที่เขาเบิ่งนี่นะ อันนี้เป็นทางด้านข้างของเฮือนเนาะ อืมโอ้เนี่ย
นั่นแหละจุดประสงค์มันเป็นแนวนั้นแหละเออสัมภาษณ์ให้แม่เฒ่าหัน
ไม่ฝาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็คือเป็น
เออเสือเรือแม่เฒ่าให้ดี
ฝาที่ว่าโดกหมดแล้วเนาะ นี่ โดกฝนตกมาก็คือสิหัวอย่างเดียวแหละเบิ่งนี่นะ มัน มันโดกหมดนะ อันนี้เป็นทางด้านหลังของเฮือน เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เนาะผุพังพอสมควรนะพี่น้อง ทางด้านหลังนี่ ฝาเฮือนนะพี่น้อง ก็ปวดก็เพหมดแล้วนี่คือตัวนี้นี่ปวกกินหมดแล้วพี่น้องนี่ โอ้โถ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  อันนี้ปวกกินหมดเนาะพี่น้องนี่ ฝาเฮือนนะให้เบิ่งแบบ แจกๆน้ำกันเลยเนาะนี่ นี่ สำหรับหลังคานี่ก็ไปหมด ยกไปหมดแล้วล่ะ บ่ฮู้ว่าผลมาจะอยู่ได้หรือบ่เนาะ ว่ามีไก่นะเพิ่นเลี้ยงไก่นะพี่น้องฝากไข่อยู่นี่ นี่ นะกะเป็นอะไรเขาก็เข้าไปถาม รายละเอียดนำทาง อ่าแม่เฒ่าเพิ่นแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมทั้งนอกเนาะสบายดีแม่เฒ่าสบายดี
เออสบายดี
อ่าแม่เฒ่า
หมดเมื่อกี้
แม่เฒ่าเพิ่นบุ
สบายดีละนี่
Xem kì.
เออสบายดีละ
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่น
รอเอ้
Nó.
สบายดีละเต็มนี่ก็
Kỳ.
อ่าสบายดีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
สบายดีละเต็มนี่ก็
อานาก็คือบ่เป็นหยังแม่เฒ่าเอาลงเลยอ่า
อืม
ก็คือทางแม่เฒ่าเพิ่นนี่บ่ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้บ่าวลีขออนุญาตแจ้งไปก่อนแล้วเฮาก็เลยให้คนข้างเฮือนก็คือทางอ่าไอ้พ่อนี่เพิ่นมาแปลเฮาเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นก็เป็นผู้ที่ว่าอยู่บ้านนี่แล้วก็อยู่เฮือนใกล้เคียงกันเพิ่นก็น่าจะฮู้นะเฮาก็เลยเอามาช่วยตอบคำถามให้เฮาเพราะว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ยินเนาะสบายดีพ่อ
สบายดี
เจ้าเจ้าอันขออนุญาตถามนะอันพ่อชื่อหยังก็
ชื่อคำเซ็ง
คำเซ็งเนาะ
อืม
พ่อเฒ่าเฮือนพ่อเฒ่าอยู่ไสก็
เฮ้ก็อยู่แปะเฮือนเนื้อ
อยู่อยู่ทางนี้
อืม
อ๋ออยู่หลังเนือนติ
นี่เฮือนก่อน อืมบ่นั่น
อ๋อเจ้าเจ้าอันพ่อก็ฮู้จักรายละเอียดกับแม่เฒ่าเพิ่นบ่
โอ้
ฮู้เนาะ
อืมอันนี้ก็ว่าแท้ว่าดีมันเมตตาเมยาหัน
อ๋อแม่ย่า
อืม
ก็คือเป็นแม่ของเมีย
เออแม่ของเมีย
อีพ่อ อ๋อโดยโดย
ลูกเอ้ยลูกน้อง
โอ้ลูกเอ๋ยลูกน้อง
อืม
โดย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 เป็นลูกเอ๋ยลูกน้องของอาณาแม่เมียเนาะ
อืมอืม นั่นนะ
ว่าจะนี่เนาะ
เออเออ
เจ้าเจ้าเจ้าอันขออนุญาตถามได้อันแม่เฒ่าเพิ่นชื่อหยังก็
ชื่อนางส่วนทวน
ทางทวน
อืม
อายุเพิ่นได้จักปีแล้วก็
อ่าได้เจ็ดสิบปลายโอ้
เจ็ดเจ็ดสิบปลายอ่ะ
อืมแปด
อืม
แปดสิบหง
เนาะ
อืมได้ปีได้แปดสิบปลายแปดสิบเอ็ดแปดสองนั่นแหละ
โดย แม่เฒ่าเพิ่นก็มีลูกมีเต้าอ่ะ
มีมันเสียหมดแล้ว
โอ้เพิ่นมีจักคนก็
อืมมีสี่ห้าคนนอนเสียหมดยังแต่คนเดียวไปเอาเมียอยู่ปางทอง
โอ
หลักก็อยู่ผู้เดียวอยู่นี่แหละ
้ แม่นผู้หญิงเออแม่นผู้ชายเนาะไปพุ่นเนาะยังผู้เดียวหั่นเนาะ
อืมผู้ชายเออยังผู้เดียว
ไปอยู่พุ่นเลย
เอออยู่พุ่นเลยอยู่น้ำเมีย
แล้วก็มากลับมาเบิ่งแม่บ่
อ๋อบ่เคยมา
บ่มา
มีแต่อันไม่เท่านี่มาอยู่น้ำลูกน้ำล้านตามเขตนี่แหละ
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เพื่อนซ่านนี่แม่นลูกมันล้านอินดูเฮ็ดให้ก็บ่ทันเฮ็ดคืนนี้แหละ
โดยโดยแล้วอันนะแม่เฒ่าเพิ่นเอาข้าวทางไหนมากินก็
มันพี่น้องเก็บมาให้เธอเล็กเธอน้อยซื่อๆ
โอ้ก็คือคนอยู่เขตอันออมแอมนี่เป็นพี่น้องนี่เก็บมาให้เนาะ
เออก็เออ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  อืมนั่นนั่น
เก็บกันไม่ให้ไม่ให้แม่เฒ่ากินเนาะ
เออเฮ็ดให้
ถ้าว่าเอามานี่บ่ได้กินเลยเนาะ
เออเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
โอ
อยู่ละลานะ
้ เฒ่าแก่แล้วเด้เฮ็ดบ่ได้เอาแหละ
อืม บ่ได้เฮ็ด
อันน่ะบ่ซั่นขออนุญาตถามหน่อยนึงอันทางพ่อเฒ่าได้ซั่นน่ะ
พอเท่า
เจ้า
ทางทางเฮาพี่
อันผัวของแม่เฒ่านี่นะ
ผัวเสียแล้ว
เนาะ
อืม
เสียโดนเนาะ
เสียโดนแล้ว
โอ
เสีย
้
แต่บ้านเก่าพุ่นเฮายังอยู่บ้านเก่าพุ่น
ประมาณฮอดบ่สิบปีนะ
โอ้สาวปลายปีแล้ว
สาวปลายปี
อืมสาวปลายปีแล้ว
โอ้แล้วลูกก็เสียหมด
เสียหมด
อันแม่เฒ่าเพิ่นอยู่คนเดียวแบบนี้ได้จักปีแล้วก็
โอ้หลายปีแล้ว อืม
หลายปีแล้วเนาะ
อืมประมาณ สิบ สาวหกสาวเจ็ดปีนี่แหละ
สาวหกสาวเจ็ดปี
อืม
บ่แม่นที่
ลูก ลูกยังเกิดน้อย เกิดเสียเกิดเสียหั่น
แล้วแล้วผัวด้วยนะเสียได้จักปี
ผัวมันเสีย
โอ
สามสิบปลายปีแล้ว
้เออทำไมนั่นนั่นได้สิแม่นเนาะ
อืม แม่นเอา
เจ้าเจ้า แม่เฒ่าอยู่ได้สาวปลายปีผู้เดียวนะ
เอออยู่ได้สาวปลายปี
โอ้ ก็คือกินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อก็พี่น้องเก็บกันมาซื่อๆเนาะ
เออก็เก็บให้เธอเล็กเธอน้อยหั่นแหละ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วเฒ่าแก่เนาะ
บ่ได้แล้วไปยังก็บ่ได้ก็คือว่าแล้วบ่เฮ็ดทองยากบ่ปากใจยังหั่นแหละ
แม่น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 เนาะแม่นเนาะ
นั่นนั่น เฮ็ดไปตาม มันได้
เนาะ
มีลูกมีหลานก็เก็บให้เธอเล็กเธอน้อยให้มันกิน
โอ้
เป็นน้ำเป็นข้าวนี่ก็เก็บมาให้ตักมาให้
แล้วเวลาอันแม่เฒ่าเจ็บเป็นเนี่ยสนะสิเอาเงินทางไหนซื้อยุกซื้อยา
มีที่ อย่าที่พี่น้องนะมาเบิ้งมาแย่งซื้อนั่นนั่น้
โอ ก็คืออยู่ได้ทุกมื้อนี่ก็ย้อนพี่น้องซื่อๆเนาะ
อืม เออก็ย้อนพี่น้องนี่แหละ
ถ้าบ่ซั่นนี่ก็คือบ่มีหยังกินแล้วเนาะ
บ่มีแล้ว
เจ็บเป็นก็อยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ
นั่นนั่นเอออยู่ผู้เดียวอยู่หลายเจ็บเป็นก็ พากัน เก็บเงินเก็บคำไปซื้อยาซื้อยกมาให้มันกินนั่น
เนาะ
มีแต่เบิ้งดูแล
เจ้าเจ้า
นั่นนั่น
เด้อเอ๊ะอัน เป็นไปได้บ่ อันลูกชายที่ว่าไปเอาเมียอยู่พุ่นน่ะสิเอาแม่เฒ่าไปอยู่นำน่ะบ่ได้อ่ะ
บ่ได้ดังบ่มักแม่มัน
โอ้
แม่มันอยู่ผู้เดียว
ลูกชายบ่มักแม่
อืมบ่มักแม่
อ้าวคือเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืมนั่นนั่นเนาะ
ความจริงแม่ตัวเองก็ดีเลี้ยงดีเบิ่งเนาะแม่ผู้เดียวเนาะบ่ใช่มีหลายคน
ว่าเนาะแม่ก็ผู้เดียวหั่น ก็
อืม
อยู่ก็บ่มักแม่ แม่ก็เลยอยู่ผู้เดียวคือในนี้
อ๋อเจ้าเจ้า โอ้อันนี้แม่น้ำกินแม่แม่เฒ่าเนาะ
เออแม่นเอา
ไปตักอยู่ไกลมา
นี่ตักน้ำก๊อกนี่
เออใส่เนี่ยพี่น้องอนุญาตถึงหัวแล้วแม่เฒ่าเด้อ
อ่า
อันนี้ก็แม่น้ำกิน
แม่นมา
โอ้เนี่ยพี่น้องเนาะ น้ำกินเพิ่นใส่เต้านี่เนาะแล้วก็มีบางไม้
อืม
นี่ โอ้ อันนั้นลูกหลานเขาเบิ่งในเฮือนนึงนะ
จะจะจะเบิ่งก็ได้เบิ่งก็ได้
นะ เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือ
เออ
สภาพทางในเฮือนของเพิ่นแหละ
อืม
นี่บ่อนนอนก็คือมีบ่อนเดียวเนาะ
เออบอนเดียวหั่นแหละ
เฮาคอยพี่น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้อง
เออเบิ่งเบิ่งก็ได้ได้
นี่
บ่เป็นหยัง
อันนี้นี่เบิ่งก็ฮู้ว่าฝนตกลงมานี่เปียกหมดยังเห็นห้อยน้ำฝนอยู่พี่น้อง
เออ
นี่ เพราะว่าเนี่ยหลังคาน่ะพุ่น สองเลยเนาะเห็นเดือนเห็นดาวพี่น้องเอ้ย โอ้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยบ่นอนเพิ่นน่ะ เอาผ้ายางมาปกเนาะ
เออ
เพื่อบ่ให้ฝนตกใส่เนาะ เนี่ยพี่น้องผ้ายางได้นี่นะเนี่ย โอ้โถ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  พี่น้องเอ้ยบาวลีก็ จนคำบรรยายแท้ๆว่าพี่น้องนี่ มีกระสอบมีเป่ามาปกบ่นอนกันน้ำฝนพี่น้อง นี่บ่นอน เพราะว่าหลังคานี่มันไปหมดแล้วเด้นี่ ฝนตกมาก็คือหัวหมดเลย เนาะเพิ่นก็จำเป็นต้องได้อยู่เพราะว่า บ่มีคนแปลงให้เด้อันนี้ก็คือบอนแต่งครบแต่งกินเนาะพี่น้อง บนบอนไว้เครื่องเนาะ ก็ดกหมดเฮือนน่ะพี่น้องมีฮอดใบไม้ใบตอกนี่ ตกลงมาน่ะเพราะว่ามันลอดเข้ามานี่เด้ นะ บาลีก็โอ้ชุดคำบรรยายชุดกับบ่นอนนี่แหละ นี่มันฝนหัวนะ ฝนหัวแล้วเพิ่นเอาผ่านนี่มาปกไว้เนาะมึงดู โอ้ เป็นตาสงสารเป็นเฒ่าเถอะเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องทางหน้าเฮือนก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ เฮาอยากร่วมนะแม่เฒ่าแต่แม่เฒ่าเพิ่นหูบ่ดีนะพี่น้องก็เลยว่าบ่สร้างร่ม
เออ บ่ยินมายังปากนั้นนั่นมันบ่ยินแหละ
บ่งี้น่ะเนาะอืม
อืม ผู้นวก
ฝนตกมานี่หัวหมดแล้วเนาะ
เออก็หัวมันนอนก็บ่ได้นอนก็ลุกนั่ง
โอ
เอาพยางปกกันนั่นนั่น
้ เจ้าเจ้าเจ้า
อืม
โอ้เนาะ อยากช่วยแม่เฒ่าเนาะแนวสาดปูก็บ่มีเนาะผ้าห่มก็เนี่ยพี่น้อง
อืม มีเออเออ
ผ้าห่มนั่นนี่เก่าๆเนี่ยเนาะ
ไว้ปวดปิดนาย
โอ้
ปวดปลา
เพิ่นว่าหยังก็
ว่าปะอยู่หั่นละล่ะอัน
โอ้เจ้าเจ้า แม่เฒ่า แม่เฒ่าบ่อยากไปอยู่นำลูกชายอ่ะ ลองถามเขานะ
ตอนนั้นจุจุจุเรียดอย่าพูดเป้
เป้
เป้ อืม
เป็นยัง
เหยียดมาหมดสักก็เป้กูโอ้รู้หรอ
ลามบ่มัก
โอ
อยู่บ่ได้ว่าซั่น้
โอ้ตัวเหยียดแซ่
เจ้าเจ้า
เก
แม่เฒ่าไปอยู่พุ่นเอาลูกชายบ่มักเนาะ
อืม
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้อง จำเป็นอายุผู้เดียวเนาะ
เออนั่นนั่น
อืมลูกก็สะดูแม่เฒ่านี่แหละ
ยังว่า
เบิ่งเฮือนเบิ่งหยังเนาะฝนตกมาเปียกหมดยังเห็นห้อยน้ำฝนอยู่ลูกไปตะกี้น่ะ
อืม
เนาะ
แม่น
อืม ข้าวสารแม่เฒ่าบ่มีอะเนาะ
บ่มี
โอ้จุเหยียดสองสองปีก็โอ้รู้ตัว
เพิ่นว่าหยังก็
ไปอยู่นำลูกชายมันสองปีมัน บอกมันนี่
โอ้เพิ่นเคยไปอยู่นำลูกชายเนาะสองปีเนาะแล้วลูกชายบอกหนีเนาะ
เออ สองปี ลูกชายบ่มัก
อืม
แล้วก็บอกหลานนี่
โอ้ยโอ้เหยียดแซ่เต็มกี่แหมกลาง
พอแล้วไปลงไปเอามันขึ้นมาอยู่พี่
โอ้โดยโดยโดย
เป็นผู้เบิ่งผู้แยงมัน
อันน่ะเฮือนดินเฮือนนี่มันของแม่เฒ่าอ่ะ
เออก็แม่นของพี่น้องหั่น
ดินเฮือนนี่ โอ้ให้เพิ่นอยู่เนาะ
ก็อยู่ เออให้เพิ่นเศร้าอยู่ล่ะ
โดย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 อืม โอ้ก็เป็นตาสงสารแม่เฒ่าแก่แล้วบ่มีไผเบิ่งแยงเนาะ
อืม
เวลาเจ็บเป็นมาเนาะของเขาบ่กินก็ยังขอน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
นั่น แม่น ลำบาก เออเออ มีที่ลูกที่หลานที่ญาติพี่น้องเก็บมาให้เท่าเล็กเท่าน้อย
อืม
กินนั่นนั่น
โดยโดยโดยโอ้แม่เนาะพี่น้องเอ้ยถ้าหากท่านใดเนาะอยากช่วยเหลือ
เจ้า
อ่า แม่เฒ่าทวนเนาะ
เจ้าเออนางทวน
แม่เฒ่าทวนก็สามารถติดต่อมาหาได้ทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
วันนี้เฮามาเห็นเฮาก็โอ้สะท้อนใจพอสมควรได้แหละ
ปลาปอดมาจุรักเกจุ
แม่เฒ่าลูกมาฮอดมาถึงแล้วแม่เฒ่าลูกจะเอาเงินให้แม่เฒ่า เอาไว้ซื้อยุกซื้อยาเนอะหรือว่าซื้อมันหยังก็ได้ตามที่ว่า อ่าซื้อได้นะเนอะลูกจะช่วยเหลือเบื้องต้นเนอะ เนาะพี่น้องเนาะเฮาจะช่วยเหลือเพิ่น
เจ้า
เบื้องต้นก่อนหนึ่งแสนกีบเนาะเอาไว้ให้ซื้อในสิ่งที่จำเป็นนั่นแหละเนาะจำนวนหนึ่งแสนเอาแม่เฒ่า
ครับ กี่ป้อก็เวทติยาติยุก
อืม
เนาะ
อืมขอบใจ
นังมือเก
มีแฟน
<laughs> หนึ่งแสน
อ้วนสนองปะเทเฮนอรถไทยหุบบางฮีปุงกี้ปุงมุยนอก็รถมิ
โอเคบ่มวยรอดแม่
อืม
โอ้น้อยใจโอเต
รถน้อยจีรถสนองกลางบากี้เต็มกี้เต็มนายนะกะ
ไม่รู้
<laughs>
ใจกี้นะน้องอ้วนปะเทปลาปลา อ้วนปะเวทติยาติยุกปุ๊
ให้ อ่าไอ้พ่อเพิ่นบอกเนาะ
อืม
อันน่ะเอาให้แม่เฒ่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางอ่าต่างประเทศนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นชื่อว่าไอแอ เงินส่วนนี้น่ะ
โอ้ปลาอะไรจุจุจุรักเก
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บนะ
ปลาปนอมะ
อืมเจ็บ ตัวเจ็บขิงบ่ได้เฮ็ดไม่ยัง
เหยียดปลา มาจะปะปลาโนมรบพร้อมโอเต
อื ม โดยโดย
โมโมอ่อนโนนังเกอะโมโมอ่อนโนนังเกอะ
โดย โอ้อยู่ผู้เดียวเนาะลำบากเลย
นี่ติ อืมเก็บมาให้เท่าเล็กเท่าน้อย
โดยโดยเอาประชันลูกกลับกันนะแม่เฒ่าเนอะ อยู่ดีมีแฮงเนอะ อืม เป็นอะไรแข็งแรงสู้ชนนะแม่เฒ่าเนอะเฒ่าแก่เราบ่ต้องไปทางไหนขอกินน้ำ อ่าน้ำพี่น้ำน้องก็แท้งนะไปป่าไปเมืองก็ไปบ่ได้แล้วเฒ่าแก่แล้ว
อืม
นั่นแหละ
อืม เนอะอันพอประชันก็ขอบมกขอบใจหลายนะที่ว่ามา
เจ้า
อ่าช่วยเว้าให้เฮาเข้าใจ
อืม เจ้า
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า
อ่า
ขอบใจหลายๆถ้าว่าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซ่อมแซมเฮือนหรือว่าอยากตักเฮือน
ใจ อ่า
ก็เฮาก็จะเข้ามาช่วยแม่เฒ่านะ
เจ้า
อันนี้เฮาก็เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
เจ้า
เพราะว่าเฮาเห็นก็โอ้สงสารแม่เฒ่านั่นแหละ
นั่นน่ะอืม
เนาะเอาไปสั่นลูกหลานกลับกันเด้อ
เจ้าเจ้า
กลับกันนะแม่เฒ่าเด้อ โอเวทการ
อืมก็
เบ็ด
อ๋อเวท
น้อยจีเบ็ด
เวท
เจ้า
เออเวท
เจ้าเจ้าโอเคเนาะพี่น้องเนาะตามที่เราเห็นสภาพเพื่อนของเพื่อนก็โอ้ถือว่าหดหูใจพอสมควรนั่นแหละ เพราะว่าเพื่อนนั่นอยู่ผู้เดียวเนาะแล้วก็บ่มีลูกมีหลานคอยเบิ่งแยงนะมีแต่พี่น้องอ้อมแอมเฮือนนี่ช่วยเบิ่งช่วยแยงเรื่องกินข้าวกินน้ำเนาะส่วนว่าเฮือนก็ถือว่าผุพังพอสมควรเลยเฮาเข้าไปเบิ่งในเฮือนหั่นน่ะ อ่าเฮายังเห็นห้อยน้ำฝนที่ว่าค้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแสดงว่าฝนตกนี่มันหัวเมื่อเนาะจนเฮ็ดให้แม่เฒ่าเพิ่นนั้นเอาพยางเอามาปกใส่มุ้งเพื่อว่าบ่ให้น้ำฝนนั้นตกลงมานะเนาะก็สำหรับมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้เข้ามาเห็นเฮาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นไปเบื้องต้นเนาะหนึ่งแสนกีบก็คือเป็นเงินของทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะก็คือ ไอ เอ เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบคุณขอบใจขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเงินคำไหลมาเทมาเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดี